สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DT.Touch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Rocket Edition ต่อจาก EP ที่แล้วเลย เราก็อยู่ที่หน้าโรงยิมของยิมที่ 6 นะ ยิมพลังจิต เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาหรือพูดพร่ำทำเพลง เราลุยกันเลยนะ เราจะเดินกันไปแบบดิจิตอลโดยการไม่ต้องสู้กับลูกกระจอกสักคนนะทุกคน ตรงนี้ก็เดินไม่ยากเท่าไหร่นะ ถ้าเราคุ้นชินแล้ว มาก่อนที่เราจะลุย ควรเอาตัวยิมพลังจิตเอาตัวนี้ดีกว่านะ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ดูเรื่องประเภทนะ อันนี้ผมดูเรื่องความแรงกับความชอบเลย ผมว่าในบรรดา Pokemon ของเราเจ้าตัวนี้ตีแรงที่สุดนะ มาเจอกับซาบีนะนะ ซาบีน่า เป็นยิมพลังจิต เป็นท่านี้ไปนะ ถ้ามันออกก่อนนะ โอ้โหเกือบร่วงเลย HP แดงเลย แต่เราตีทีเดียวร่วงนะ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะ HP เราค่อนข้างน้อย แต่ถ้าเราเปลี่ยนอะ Pokemon เราก็ต้องยอมรับการโดนโจมตีฟรี1ครั้งนะ โอเค ตรงนี้เขาตีท่าน้ำแข็งมา ไม่ค่อยเจ็บนะ เพราะเราเป็น Pokemon ประเภทไฟ โอ้โหร่วงไปเลยอะ ถ้ามันออกต่อเนื่องนะ ถ้าเมื่อกี้ เรียบร้อย เอ้ย ทุกคนมันยังไม่ร่วง อีกติดเดียวมันจะเหลือไว้ให้เราเจ็บใจทำไมเนี่ยฮะ ร่วงไปซะก็จบนะ จะแวเลียส Pokemon สร้างกระจก ขอตีก่อน <laughs> ไม่ เราไม่ได้ตีก่อน โกแบทละกัน โอเค ถ้าเราออกก่อน นอกจากท่าแล้วเราก็ต้องดู speed Pokemon เราด้วยนะ ตัวไหน speed ไวๆก็จะตีออกไวนะ ตีออกก่อน การตีออกก่อนเนี่ยมันได้เปรียบมากเลยนะทุกคน สำหรับการเล่นในโหมดที่แบบไม่สามารถฮิวได้ระหว่างการต่อสู้ หรือใช้กระเป๋าได้ระหว่างการต่อสู้เนี่ย โอเค ลงไปอีกหนึ่ง โอดินนะ ตัวสุดท้ายของเขา โอเค เรียบร้อย เลเวล 53 แล้วโคแบท ได้ตังมา 5,000 เราก็พิชิตได้แล้วนะ เดี๋ยวตรงนี้เราใช้เชือกออกกันเลยนะทุกคน วาร์ปมาข้างหน้า เราก็พิชิตมา6ยิมแล้วนะตอนนี้ เหลืออีกแค่กี่ยิมอะ ผมไม่รู้ว่ายิมที่8เนี่ยมันจะมีการต่อสู้หรือเปล่านะ เพราะว่าเรามีเข็มกัดอยู่อะ เรามีเข็มกัดของยิมที่8แล้วอะ ไปเดี๋ยวเราไปลุยยิมที่7ต่อ ยิมนี้จะเป็นยิม Pokemon ประเภทไฟนะ ซึ่งไฟอ่ะในปาร์ตี้ของเราไม่มีประเภทน้ำนะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดอ่ะผมเรียนท่า Surf ให้กับ Pokemon ไปแค่ตัวเดียวนะ นี่อ่ะผมเรียนให้เจ้าตัวบนตัวเดียวนะ ส่วนตัวอื่นไม่สามารถเรียน Surf ได้เลย ท่า Surf มันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะของเรา เพราะว่ามันไม่ใช่เป็น Pokemon ประเภทน้ำเรียนอะ Pokemon ประเภท normal ก็ดีนะทุกคน มันเป็น Pokemon ที่แบบสามารถเรียนท่าได้ค่อนข้างจะหลากหลายประเภทนะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไว้ตัวแรกนะ เพราะว่ามีท่า Surf นะ 3 ตัว ไม่ร่วงนะ นี่ขนาดโดนท่าน้ำนะเนี่ย โอเค ถึงแม้มันจะลดพลังโจมตีเรา1ระดับก็เถอะ แต่มันก็น่าจะร่วงในทีเดียวนะ ยิมนี้น่าจะเป็นยิมที่เราไม่สามารถหลบลูกกระจอกได้เลยนะ เพราะเราต้องสู้ในการเปิดประตูไปแต่ละประตูนะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการต่อสู้ยิมนี้ โดน Confuse Ray มานะ มันจะทำให้เรามึน เราโดนระเบิดนะ เพราะเราตีไม่ออก อุ้ย ไม่ร่วง สีแดงอีกแล้ว เหลือให้เราเจ็บใจนะ ติดเดียว โอเค เรียบร้อย เปิดประตูบ้านแรกไคฟง เดี๋ยวผมขอ take item EXP Share ออกนะ เพราะว่ามันเลเวลค่อนข้างสูงแล้วกาดี เดี๋ยวผมจะติดให้กับเจ้า Pokemon ตัวที่เพิ่งได้มา จะติดให้กับเจ้าตัวนี้ พาเทล่านะ เลเวลมันยังถือว่าน้อยอยู่นะในปาร์ตี้เรา มา สู้คนที่สอง โพนิต้า เห็นป่ะโดนท่า Surf ยังไม่ร่วงในทีเดียวเลยนะ ล่วงไป ไม่ตีหรอ มัวเพิ่มสปง speed แบ็กมา แม็กมาหรืออูป้านะ ก็เป็นตัวเก่งของยิมที่7เลยนะ ที่สู้กันบนภูเขาไฟนะ ซาโตชิ โดนไฟพันมา เรายังไม่ได้ตีมันเลยเนี่ย <laughs> ร่วงเลยทุกคน ไปติดตีมิสเยอะนะ Flamethrower ใส่ไปเลยนะ ค่อยไปฮิวทีเดียวนะ มาลุยกันต่อ อุ้ยทีเดียวร่วงนี่แรงกว่าท่าเซิร์ฟอีกนะเนี่ย <laughs> เจอแกนหลอบแกนหลอบนี่เป็นร่างวิวัฒนาการนะ เปิดประตูโทมง มาสู้ต่อ อีก2ตัว เรียบร้อยไป ตัวนี้ไม่ร่วง โอเค แรงกว่าเซิร์ฟอีก เราน่าจะใกล้ถึงตัวหัวยิมละตัวบอสละ ตรงนี้ก็ใช้ไฟไปรัวๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างใช้งานได้ดีนะ ตีไม่ออกนะ โอเครอบนี้ตีออก โอ้เราเจอบอสแล้วบอสหัวเม่ง ใน part ก่อนเราก็เจอมันแล้วนะที่มันมีปัญหากับคุณปู่ฟูจิ ใช้เชือกออกไปไม่ได้อะผมจะออกไปฮิวอะต้องวิ่งออกนะมันไม่เหมือนยิมพลังจิตเมื่อกี้ที่เราสามารถใช้เชือกโรยตัวออกไปได้เลย ก็ดีนะถือว่าเป็นการ save จุดไปในตัวนะ เวลาตายจะได้มาเกิดที่นี่ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ไปเก็บเลเวลให้กับเจ้าอีบุยมานะ แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนร่างให้มันเป็น Pokemon ประเภทน้ำนะ เราได้มาจากใน part ก่อนๆเลยนะจำไม่ได้ <laughs> นี่คือปาร์ตี้ที่ผมจะใช้ลุยยิมนี้นะทุกคน ทุกตัวก็เลเวล55นะ คาบูทอปนะคาบูทอปจะเป็นหินกับน้ำนะแล้วก็มีโกดัก โกดักเนี่ยบางภาคจะเป็นพลังจิตกับน้ำนะแต่ภาคเนี่ยมีแค่น้ำนะ เป็นประเภทเดียวประเภทน้ำ ก็เท่ากับว่าเราจะใช้ Pokemon ประเภทน้ำ3ตัวเลยนะในการลุยยิม Pokemon ประเภทไฟ มาเจอกันคุณปู่ไซตามะ <laughs> อันนี้เหมือนไซรามะตอนร่างแก่นะทุกคนร่างแบบมีเครา เขาตั้งเยอะผมไม่มีสักเส้น นี่ล่วงไปในทีแรกนะ เปิดด้วย Pokemon ประเภทหินนะ เน้นความแรงเข้าสู้ก่อนตีมิดนะโดนไป เข้าทางเลยนะถ้าตีมิดนี่คือกาลากาลาเราหวดแบบทีเดียวล่วงได้เลยอะ ภาคนี้นี่คือแบบ ใครหวดแบบได้แรงนี่คือได้เปรียบนะ เทรนเนอร์ Pokemon ส่วนใหญ่ก็เลยชอบใช้ Pokemon แนวแบบต่อสู้กับมังกรนะเพราะท่ามังกรมันเป็นท่าที่แรง แล้วก็ท่าต่อสู้ก็เป็น Pokemon ที่ท่าแรงนะ ถ้าให้มาเทียบกับใช้สายฟ้าใช้น้ำใช้ไฟอะไรแบบนี้นะ จะเป็นตัวเลือกรองมากกว่า อีกทีเดียวอ้าวล่วงด้วย ล่วงด้วยช่วยกัน มา เจอกับโคด็อกเราหน่อย เขาใช้แต่ไฟอยู่แล้วนะและส่วนใหญ่ Pokemon ไฟนี่จะมีแค่ประเภทเดียวด้วยนะไม่ค่อยมีผสมเท่าไหร่ ไม่เหมือนน้ำนะน้ำก็จะมีแบบ น้ำกับสายฟ้าน้ำกับดินอะไรประมาณนี้นะไฟนี่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบไฟเพียวๆเลย เจอกับวินดี้นะ Pokemon ตัวนี้น่าจะมีโจมตีเร็วนะ ของเรายังไม่วิวัฒนาการเลยทุกคน ทั้งที่ของเราเลเวล58แล้วนะ โลกนี้นี่มันไม่ยุติธรรมจริงๆ58ต้องชนะ51ได้สิ ดำดินเพื่อหลบ skill ไปก่อนนะ51แต่ว่าเป็นร่าง2 <laughs> ดูสิทุกคนความต่างชั้นของการยังไม่กลายร่างอะเวลากลายร่าง stat มันจะเพิ่มเยอะเลยนะ ทั้ง speed ทั้งความแรง อ้าว แต่เราชนะ <laughs> เรายังชนะอยู่ ติดพิษ ติดได้ไงวะ โดนท่านี้ไป ท่ามังกรนะ เราเหลือ2ตัว ตัวนี้เรามักจะโจมตีออกก่อนนะ โคแบท ไฟไป ท่าโปรดผมเลยเนี่ย ท่าฟลายเนี่ยสำหรับ Pokemon ตัวนี้ เรียบร้อยนะทุกคน ได้ TM 38มา ถือว่าตึงๆอยู่นะยิมนี้ ถ้าไม่ใช้ Pokemon ประเภทน้ำ3ตัวก็น่าจะยากนะ เดี๋ยวเราไฟไปที่ยิมที่8เลย โอเค save จุดแป๊บทุกคน อันนี้ผมตัดภาพเข้ามาในยิมเลยนะทุกคน ก็คือในยิมเนี้ยมันไม่มีการต่อสู้กับยิมลีดเดอร์นะ แต่ว่ามันจะเหมือนกับว่า ถ้าเรากดตรงเนี้ยมันจะ warp เข้ามาในนี้นะ เข้ามาในฐานลับลับลับเลยนะ <laughs> ต้องเรียกว่าฐานทัพลับแล้วก็ลับอีกชั้นหนึ่งเลยนะ ซีรีส์นี้มันเป็นแบบเราเป็นตัวร้ายอ่ะ แล้วปกติอ่ะตัวร้ายในการ์ตูนอ่ะมันเป็นคนที่ครองเข็มกลัดที่8อยู่แล้วนะทุกคน ก็เลยเราจะมีเข็มกลัดอยู่ แต่ต่อให้เรามีเข็มกลัดที่8แล้ว เราก็ต้องเข้ามาทำภารกิจในนี้นะ ทำ puzzle เคลียร์ในนี้ให้เสร็จนะ เดี๋ยวเราจะขอฮิวกันก่อน ในนี้ก็เหมือนฐานทัพลับ แต่ผมงงมากเลยว่าเราเป็นแก๊งร็อคเก็ตเหมือนกัน ทำไมเราต้องสู้กันด้วยอ่ะ เราเป็นทีมเดียวกันนะ ทีมชุดดำอ่ะ ทีมที่จะปกครองโลกนี้ให้เป็นสีดำ มา คนนี้คงต้องสู้นะ ไม่มีทางหลบละ โอ้โห ใช่ Pokemon ตั้ง5ตัวทุกคน ผมชอบกดท่าแรกนะมันชินมากเลย ท่าแรกกับท่าที่3ของเราอ่ะ มันจะตี Pokemon ที่ลอยอยู่ไม่ได้นะ จะตีได้แค่ตัวที่ไม่ลอยนะ ตัวที่เหยียบพื้นอยู่ เราติดพิษนะตรงนี้ โอเคร่วง พิษมันเจ็บอะไรขนาดนี้ เพิ่มพลังโจมตีด้วย เกือบล่วงไป โอเคร่วง ไซฮอน ตัวสุดท้ายนะ โอ้ยท่านี้เราห้ามตีมันนะทุกคน เราอย่าตีท่าที่ให้มันตาย <laughs> ผมก็ใช้ท่ามึนไปนะตรงนี้ ค่อยตีนะ เมื่อกี้ถ้าเราตีเราจะตายด้วยนะ มันเป็นท่าสะท้อน damage นะ เป็นท่าที่โซนาชอบใช้ในการสะท้อน damage ของปิกาจูอะทุกคน ถ้าตีนะเมื่อกี้เราร่วงด้วย ผมก็เลยใช้ให้มันติดมึนไปก่อนนะ เพิ่ม PP ท่า แล้วก็ตรงนี้จะแก้พิษก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราฮิวให้เลือดเต็มทุกตัวนะ ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรฝังทางเราอยู่ หรือมีใครดักเราอยู่นะ เพื่อความไม่ประมาท เจอสองคนแน่ๆ ไม่รู้ว่า double battle หรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะสู้แค่คนเดียวนะ นี่ไงคนเดียวแต่5ตัวครับ รู้แล้วทำไมไม่ใช้ double battle เพราะว่ามันมี5ตัวนะ ถ้า double battle มันต้องแค่3ตัวนะ คนละ3ร่วงอย่างรวดเร็วเลยนะ Surf ไปรัวๆ โดนกัดมานะ โอเคระวัง เหลือ2ตัว แก๊งร็อคเก็ตนี่ใช้โกแบลตกันบ่อยมากเลยนะ ใช้กันเยอะนะ เราก็ใช้ <laughs> มันเป็น Pokemon ฟรีนะ พูดถึงซีรีส์นี้เราไม่ต้องจับ Pokemon หรืออะไรก็ได้นะ เพราะว่ามันให้ Pokemon ฟรีเราบ่อยมากเลยนะ หลังจากจบภารกิจอะไรแบบนี้นะ เราก็ได้ฟรีละ ท่า Surf นี่ก็ไม่ต้องไปมีท่า HM ก็ได้นะ เราได้ตั้งแต่ต้นคลิปเลย จับ Pokemon ตัวหนึ่งมาก็ได้เลย มา อีกคนหนึ่ง5ตัวทุกคน เยี่ยมไปเลย มันจะทำให้เราเปลือง skill ท่านะเนี่ย 4ตัว อู้ไลชูตัวนี้ ตัวนี้เราแพ้ทางอ่ะทุกคน แต่ผมจะยอมให้ร่วงเลยนะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวมาตัวอื่นจะมารับ damage แทนนะ สายฟ้าต้องเจอดินนะ มันจะตีท่าสายฟ้าใส่เราไม่ได้ ถ้าเขาออกก่อนนะ อุ้ย ไม่ร่วง เหลือไว้ให้เราเจ็บจี๊ดอีกแล้ว เรียบร้อยไปนะ ตรงนี้ 2ตัวสุดท้าย เพิ่มพลังโจมตีนะ ดำดินไปแล้ว แรงอยู่นะ คิงกรา Pokemon ที่ซาโตชิจับได้โดยการ ใช้ท่อนไม้นะ สู้แล้วก็โยนโปเกบอล <laughs> ผมนี่ยังฮาเลยทุกคน เราตีไม่ออก อุ้ย อีกนิดเดียว เรียบร้อย ทำไมมันชอบเหลืออีกนิดเดียวให้เราเจ็บใจเล่นเนี่ย จะว่ามันติดไอเทมฟูลคัสแซดก็ไม่ใช่นะ เพราะว่า HP มันไม่ได้เต็มนะ ถือว่าเสียเลือดไปเยอะ สู้กับ2คนนี้ ใช้ Pokemon เยอะมาก เดี๋ยวทำการฟื้น HP กันก่อนนะทุกคน เล่นเอาซับ Pokemon เราล่วงไป1ตัวเลย เฮ้ย เราเจอกับเลขาของซากากินะ สู้อีกแล้ว <laughs> ทำไมสู้บ่อยกันขนาดนี้ทุกคน6ตัวเลยเหรอ6ตัวเลยนะทุกคน เลเวลสูงอยู่นะ HP เหลืองแต่เราติดพิษอ่ะ โดนหมัดพิษนะ โอเค เราก็น่าจะล่วงตามนะ เฮ้ยเหลือ HP อยู่1ได้ตี โอ้โหไม่ได้ตีนะ ถ้าฝั่งนู้นออกเร็วกว่า มาเจอโคแบทแล้วหน่อย ถ้าฟลายไป เมื่อกี้มันน่าจะใช้คัดมานะ โคแบทนี่เป็นบินนะเป็นบินกับพิษนะประเภท ตีกันเบาหย่องเลยนะ <laughs> ตัวเดียวกันตีกันเบาหย่องเลยแต่ว่ามันชนะเราบังอาจมากเลยนะทั้งที่มันเป็นร่างก่อนวิวัฒนาการมาเป็นตัวเราแท้ๆ อู้ตีแรงมากแต่ว่ามันจะเสีย damage นะท่านี้ ถ้าเป็นในการ์ตูนมันจะชื่อว่าท่านางแอ่นหวนกลับนะ ติด burn ไฟไป คาบูท็อปมานะ คาราคาระเราจะไม่ชอบสู้กับตัวที่บินอยู่เท่าไหร่ ใช้พลังจิตใส่เรา ขออีกทีหนึ่งน่าจะล่วง เรียบร้อย สองตัวสุดท้ายเบโตเบตอน เจอกันบ่อยอยู่นะภาคนี้ อู้ดู HP เราแรงมากทุกคน เรียบร้อย มันใช้ท่าประเภทหญ้าใส่เรา เจอตัวที่ตีแรงที่สุดของเราหน่อย เกือบร่วงทีเดียว โดนท่าพิษไม่เข้า ตัวสุดท้ายแล้วเบกกี้ เบกกี้ศรีธัญญา <laughs> ไม่ใช่นะ โครากี้กัน กี้สกอยหรือเปล่าเนี่ย หาวแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ผมต้องขอเปลี่ยน Pokemon ก่อนทุกคน ถ้าเราโดนท่าหาวเราต้องเปลี่ยนไม่งั้นกาลากาละเราจะหลับนะ หลับเพื่อฟื้น HP นะ Pokemon ฝั่งโน้นมันจะเสียสิทธิ์การโจมตีประมาณ3 turn turn ที่2นะเราได้ตีฟรีอีกครั้งหนึ่ง HP แดงตื่นแล้วแล้วมันก็หลับอีกแล้ว Surf ไปรัวๆเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ท่า Surf นะ มันเป็นท่าที่โปเกมอนตัวนี้เรียนได้อยู่แล้วนะ ส่วนท่า Surf นี่เป็นท่าที่เรียนจาก HM นะ HP เหลืองหวังว่าคงไม่หลับนะรอบนี้ หลับอีกแล้ว <laughs> มันจะทำให้เราเสีย skill ฟรีสินะ ยื้อเหมือนยื้อเกม เราตีมิดด้วย ตีมิดก็เข้าทางมันสิ HP เหลืองแล้วมีกิฟเบอรี่ด้วยนะตัวนี้ Surf ไป เล่นเอาท่าน้ำสีน้ำตาลละหมดเลยนะ ต้องกลับมาใช้ท่าน้ำสีฟ้า เล่นตาพีพีท่าละหมดเลย รอบนี้น่าจะล่วง โอเคเรียบร้อย ผู้ได้เงินเยอะอยู่นะ 14,000 เลยเหรอ เจออีกคนแล้วทุกคนโอ้โห ทุกคนตรงนี้ผมได้ทำการตัดภาพมานะทุกคนผมได้ไปฮิวมาแล้วนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ก็เลยตัดภาพตอนช่วงที่ฮิวมาเลย เราต้องออกไปฮิวเพราะว่า PP ท่าเราน้อยแล้วก็ HP โปเกมอนเราน้อยนะ อันนี้สู้กับมือขวาแล้วกันมือขวาของซากากิ ล่วงไปนะหมาม่วง <laughs> หมาม่วงกินได้หรือเปล่า <laughs> ที่มันเปรี้ยวๆหรือเปล่านะหมาม่วง <laughs> โปเกมอนประเภทน้ำส่วนใหญ่ต้องมีท่าประเภทน้ำแข็ง นี่เป็นการต่อสู้ของโปเกมอนประเภทน้ำ อุ้ยแต่เราดวงไม่ดีติดแข็งอ่ะทุกคน สวยแล้ว <laughs> ติดแข็งต้องเปลี่ยนตัวแล้วล่ะ ท่าแข็งเนี่ยมันเป็นท่าที่เราต้องวัดดวงมากเลยนะถ้าติดอ่ะทุกคน มันไม่สามารถกำหนดได้นะว่ามันจะหลุดจากแข็งตอนไหนอ่ะมันแล้วแต่ดวงเลย อย่างถ้าสมมุติเป็นท่าหลับท่าหลับก็3 turn นะ3 turn เราก็จะหลุด ถ้าเราไม่ใช้ยา ถ้าเป็นพวกติดชาเราก็ มันอาจจะไม่หลุดแต่มันก็สามารถตีได้นะ บางครั้งก็ตีออกตีไม่ออกนะ ท่าน้ำแข็งเนี่ยเป็นท่าที่ผมแบบไม่ชอบที่สุดเลยในบรรดาท่าที่แบบ สามารถติดได้อะ กลัวท่านี้ที่สุด ท่าไฟไป เห็นปลาหมึกตัวนี้แล้วเหมือนโทโดยากิเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ดิ โทโดยากินั่นมันชื่ออนิเมะเรื่องหนึ่งดิ ต้องพูดว่าเหมือนอะไรว่าที่มันเป็นก้อนกลมๆอ่ะ นึกไม่ออกว่ะ เหลือ2ตัว มากลับเข้ามาสู่เกมกันดีกว่านะ นึกชื่อมันไม่ออก ขนมอะไรสักอย่างกลมๆ โดนท่าสายฟ้า อุ้ยเราล่วงนะทุกคนตรงนี้ แต่ว่า Pokemon เรายังเหลือเยอะอยู่ Flamethrower ไป อุ้ยไม่ร่วงเหรอ ได้ไงอ่ะ ติดพิษอีก โอเค ก่อนตายยังจะฝากพิษไว้กับเราอีกนะ นี่เรายังไม่ได้เปลี่ยนปาร์ตี้ Pokemon เลยนะทุกคน ยังเป็นน้ำอยู่3ตัวอยู่เลยนะในปาร์ตี้ รอบนี้เราหลุดจากแข่งนะ เลยได้ตี1ทีก่อนร่วง ตัวนี้จะได้ตีสักทีไหมโหไม่ได้ตีเลยอะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน Pokemon น้ำ3ตัวในปาร์ตี้แล้วละ มันจะทำให้เราเล่นยากนะ เราเปลี่ยนมาแค่ เราเอาน้ำ3ตัวเข้ามาแค่เราเอาชนะยิมไฟเท่านั้นนะ แค่มาสู้กับยิมไฟเท่านั้นนะ ตัวที่ตีแรงที่สุดของเรา มึน โอเคเรียบร้อยทุกคน มือขวาก็โดน ข้างหน้านี่จะมีสู้อีกไหมเนี่ย ตัดภาพมาอีกทีกันนะทุกคน ได้ไปทำการฮิลมาแล้ว แล้วก็ตอนเนี้ยผมได้ไปรู้มาแล้วว่า เราอะมันเป็นที่เราเองนะที่เราไม่ยอมวิวัฒนาการให้กับการ์ดี้ของเรา ผมไม่รู้จริงๆนะทุกคนตรงเนี้ย บางภาคเราไม่ต้องใช้หินไฟ การ์ดี้ก็วิวัฒนาการได้นะ แต่ว่าภาคนี้เราต้องใช้หินไฟนะ ผมก็เลยไม่ได้วิวัฒนาการให้มันนะ คือนานมากกว่าผมจะรู้ตัวเนี่ย <laughs> ยังดีนะที่เรายังรู้ตัวก่อนจบซีรีส์ รอบนี้เราเจอกับบอสซากากินะ น่าจะเป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายละ แต่เหตุผลที่สู้ผมก็ยังไม่รู้นะทำไม เกือบร่วงนะ โลหะมันไม่ชอบไฟนะ มันจะละลายนะ ร่วงไปแล้ว เจอกับเจ้าเคนทารอสนะ ตัวนี้น่าจะมีท่าเคว้งเควงนะ HP เหลือง อ้าว มันตีเรามิดทุกคน เรียบร้อยไป ชนะ2ตัวแบบไม่เสีย HP เลยนะ ใช้สูตรเดิมเลย Flamethrower HP เหลืองไป ดอนแพน โอ้โห ของเราแดงเลยนะ <laughs> มันตีเราแรงมากทุกคน โอเค กลายร่างมาแล้วเก่งเลยนะ ตบไป3แล้ว แต่ตัวนี้ไม่น่าจะไหวนะ แต่เราต้องสู้นะทุกคน เพราะว่าต่อให้เราเปลี่ยนไปตัวอื่นก็มารับ damage ฟรีอะ ยอมให้ตายดีกว่านะ แต่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ กลายร่างมาตบไปได้3 น้ำต้องเจอหญ้านะ ออได gen 1เจอ gen 3นะ Pokemon เริ่มต้น ติดคีด้วย แต่ทำได้แค่ HP มันแดงนะ ไม่นะ ประเภทหญ้าแพ้น้ำได้ไงเนี่ย เลเวลเท่าเราเลย โอเคร่วง ถ้าเราไวกว่านะ speed Pokemon ตัวนี้เร็วกว่า ใช้ท่าพิษไป ตัวนี้เป็นประเภทไฟกับความมืดนะ เร็วกล้า มา เซิร์ฟใส่ไปนะ โอเคเรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้ว เป็นสไตล์เหรอ ล่วงไปก่อนเลย ประเภทน้ำแพ้นะ มาเจอกับตัวที่ตีแรงที่สุดในตีเรา ทันเดอร์ไปนะ ติดคิ แล้วก็ติดช้าด้วย อ้าว ติดช้าตีไม่ออก แต่ผมไปกดใช้ท่าผิดทุกคน เกือบแห้ง เฮ้ยดีนะมันตีไม่ออกอีกที โอเคเรียบร้อย ผมไปกดตีท่าผิดอะท่าที่มันไม่สามารถใช้กับ Pokemon ที่มันบินได้อะ แต่ว่ามันเป็นท่าที่แรงที่สุดของเรานะ เลยชอบกดใช้อะ เอาชนะซากากิได้แล้วนะ แต่ไม่รู้ทำไมว่าเราต้องสู้เหมือนกัน เหตุผลตรงนี้ น่าจะหมดแล้วนะในนี้ เดี๋ยวเราใช้เชือกโรยตัวกันออกไป ไม่สามารถใช้ได้ทุกคน เอ้ยทุกคน เดี๋ยวผมขอลองดูก่อน มีอะไรให้กดในนี้ไหม ไม่รู้ว่าเราสู้กับพวกมันทำไม ไม่มีอะไรเลยเหรอ อะไรครับเนี่ย เราทีมเดียวกันแท้ๆนะ เราทำงานให้กับนายแท้ๆ นายยังจะมาตบเราอีกเหรอ ดีนะ ที่ Pokemon เราแข็งแกร่ง แข็งแกร่งพอ ไม่งั้นเราคงต้องไปโรงพยาบาลหลายรอบ <laughs> เดี๋ยวเราฮิวกันก่อนทุกคน เฮ้ยแบบนี้ part หน้าเราไปโปเกมอนลีกได้เลยปะ เราน่าจะได้เข็มกัดมาครบแล้วล่ะ แต่การต่อสู้เมื่อกี้เราไม่ได้ได้เข็มกัดหรืออะไรนะ แต่ว่าเรามีอยู่แล้วนะ เข็มกัดที่8 โอเคทุกคน ไว้เดี๋ยวเราลองดูกันใน part หน้านะ part นี้ก็จะไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ